ครึ่งมื้อเลยนะครับ ยังบ่แล้วเลย ปรับที่ <laughs> โอ้ย เมื่อยเลยอะ เหย้าขา พี่น้อง บ่ได้ขับรถไถจักเทื่อ ฝนบ่ตกจักเทื่อ เพิ่งได้บายรถไถเอาจนเหย้าเนาะพี่น้อง ขาลอยเบิด อันนี้เป็นพื้นที่ผู้เฒ่าพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิปลูกยูคาล่ะ จั่งใดบุ ยังติดใจราคามันอยู่ล่ะวะพี่น้องเนาะ อันราคามันนี่ เว้าก็เว้าเนาะ คันมันไปอั่งอยู่โรงแป้งพี่น้องเนาะ ถ้าปีนี้มันแล้งแล้วมันไปอั่งอยู่โรงแป้งพี่น้อง ราคามัน พี่น้องว่ามันสิเป็นราคาแบบใดครับ จะขึ้นหรือจะตก แล้วปีนี้รำมันแพงด้วยนะครับ 1 ไร่นี่พี่น้องลองเฉลี่ยไปดูมันตกไร่ละเท่าไหร่ครับ รำมันลำละ 3 บาทเนาะพี่น้อง 3 บาทถึง 5 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่ 3 บาท สุดยอดเลยพี่น้อง คิดเล่นๆ นะครับ ตกไร่ละหมื่นนะครับ ต้นทุนนะครับ ถ้าพี่น้องได้แค่ 3 ตัน ถ้าพี่น้องขุดมันได้แค่ 3 ตัน พี่น้องครับ พี่น้องว่าจะได้ไร่ละ ได้ทุนคืนไหมครับ จะได้ไร่ละถึง 10,000 ไหมครับ พี่น้องคิดดีๆ เด้อครับ เกษตรกรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้องก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง พิจารณาดีๆ เด้อครับ อันซุมหมู่ข้าวโพด อันอีหยังก็ปลูกได้อยู่เด้อพี่น้องในพื้นที่เนาะ ก็ลองเฉลี่ยค่าไถ ค่าต้นมัน ค่าคนงานดูแล้วกันนะครับผม ค่าไถก็ขึ้น ต้นมันก็ขึ้น คนงานก็ขึ้นพี่น้อง ก็ลองเบิ่งเด้อครับ 1 ไร่ ถ้าพี่น้องทำได้แค่ 3 ถึง 4 ตัน ผมบอกเลยขาดทุนยับเยินครับ เนาะ ใครจะเชื่อว่าราคามันจะขึ้นก็ช่าง แต่ผมไม่มีความเชื่อ <laughs> พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย พื้นที่ จะแม่นม่วนคัก เอาจนเหย้าขาเบิด ผมไม่มีความเชื่อเลยนะครับ ถ้ามันไปอั่งหน้าโรงแป้งพี่น้อง อะไรก็ช่างนะครับ มันกลายเป็นธรรมชาติไปแล้วพี่น้อง อะไรที่มันขายดีและออกพร้อมกันราคามันจะตกนะครับ อะไรที่มีน้อยราคามันจะขึ้น เหมือนต้นมันตอนนี้แหละครับ พี่น้อง ต้นมันมีน้อย แพงครับ ทีนี้หัวมันมีเยอะไปอั่งอยู่หน้าโรงแป้ง พี่น้องว่าใครจะเจ๊งครับ ผมเจ็บคิงมาหลายรอบแล้ว <laughs> พี่น้องเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับ ในฐานะผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งเหมือนกัน